วันนี้นะคะเป็นการออกแบบชุดแสกยาวนะคะ แบบประไมสุรีนะคะ ที่เป็นการออกแบบโดยผ้าไหมแบบพื้นเมืองนะคะ แล้วก็ชุดนะคะเครื่องประดับนะคะจากอินเดียนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่อาจารย์ได้รับเชิญนะคะให้ไปเดินแบบการกุศลนะคะที่ว่าการอำเภอสำโรงทาบนะคะบนเวทีเดินแบบชาวกุยโลกนะคะวันนี้โดยมี คอนเทนต์คือการนำผ้าไหมนะคะมาออกแบบในชุดต่างๆนะคะเพื่อเดินบนเวทีนั่นเองนะคะอันวันนี้อาจารย์ก็ได้ออกแบบเป็นชุดนี้นะคะเดี๋ยว ลองไป ชมบนเวทีกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะเป็นมือสมัครเล่นนะคะแต่งหน้าเองนะคะ แต่งหน้าทำผมนะคะ ทาเองอะไรเองนะคะแล้วก็เป็นการออกแบบชุดนี้เองทั้งหมดค่ะนะคะเราลองดูซิว่าถ้าเรามีไอเดียเจ๋งๆไอเดียเก่งๆนะคะที่จะออกแบบให้เกิดความสวยงามจนเกิดความภูมิใจกับผู้มองเห็นแล้วก็เอา แบบอย่างตามถือว่าการดีไซน์ของเราบรรลุวัตถุประสงค์และก็มีคุณค่าต่อผู้พบเห็นจริงนะคะอันนี้ขอการันตีได้นะคะจาก Yasothara Siripaprapagon ค่ะกราบขอบคุณครับสวัสดีค่ะ